สบาย ถ้าทำได้อย่างนี้บ่อยๆทำไปทำมาจะรู้จักว่าหวัดนี่มันจะเป็นได้ไม่เกิน สองสาม นาที ทำให้มันตาย บ่บาปดอกเห็นให้หวัดตายหา บ่ต้องปาณาติปาตาเวรมณีดอก หวัดนี้มันมีตัวอยู่นะ ตัวเยิมตัว จุลินทรีย์ต่างๆมันมากับความร้อนความหนาวของอากาศ เข้ามาสู่ตัวเรามาเข้าอยู่ตรงนี้ ถ้ามันมากับความร้อนเราเพ่งละเอียดเย็นจนตัวเย็น ลมหายใจละเอียดเข้าจนไม่มีลม เฉยไม่มีลมหายใจเลยสร้างความรู้สึกอยู่เฉยๆลมไม่มี หวัดตาย ถ้าเป็นหวัดมากับความร้อนตาย ถ้าทำละเอียดเข้าในเย็นทั้งตัวในหัวเหมือนเอาน้ำแข็งมาฝังไว้ในขมอง หวัดตาย คางสั่นงับ งับ ถ้าหน้าหนาวเพ่งมาใกล้ๆหายใจหยาบๆเพ่งกันมาแล้วหยุดเพ่งออกข้างในเพ่งออกข้างนอกเพ่งไปมาอุ่นมาตั้งแต่ในท้อง อุ่นมาทั้งตัวเลย ตายอีกหวัด บ่ซื้อพระบาทนะยาแก้หวัดนะ ซื้อกินกับเมื่อยซื่อๆเฮ็ดให้อย่างนอนสับ ปรับลมหายใจให้ดีๆฆ่าจุลินทรีย์ฆ่าเยิมต่างๆทำให้มันร้อนก็เป็นทำให้มันเย็นก็ได้ ต่อมาก็ทำให้มันระงับ เมื่อตั้งกายตรงดูที่มันสัมผัส ทั่วแล้วมันจะละเอียดตื่นตัวแล้วก็ค่อยๆผ่อนดู มันเฉยๆลมก็จะระงับลงระงับลงแล้วก็ไม่มีลมหายใจ ลมหายใจไม่มีบางที นี่มันจะวูบตัดผวังเข้าไปข้างในแล้วก็เด่นอยู่ภายใน เอกาทิภาวาคโตไม่เกาะเกี่ยวกับส่วนประกอบของภาวะใดๆเรียกว่าตัดภวังค์ มาถึงตรงนี้เฉยกายลำงับแล้วปวดแข้งปวดขาก็ไม่มี มีแต่ความอิ่มความเต็มอยู่ในใจสบาย อยากบวชได้บัดนี้คันแม่นโยม อยากบวชได้ คันแม่นพระก็ อยากไปหาตั้งวัดใหม่ในป่าคักๆได้ไปคนได้บัดนี้เพิ่นออกมานี่ ตรงนี้จะก่อให้เกิดแนวคิดใหม่ ถ้าทำกายสังขารลำงับมีความสุขมันจะเกิดปีติเมื่อออกมาเอิบอิ่มในอารมณ์อันนั้นจึงมีถ้อยคำต่อมาว่าปีติปฏิสังเวทีอัสสปัสสสามีติสิกขติ ทำในบทศึกษาสังเกตสังห้อมซ่อมเบิงความปีติความเอิบอิ่มใจ อย่าไปหลงกับมัน ถ้าหลงก็เป็นบ้าย้อนอีกได้ปีตินั่น หัวลังคนเดินจงกรมเบิดเมื่อพันเบาตนเบาโต บ่หูจักปีติมันเกิดมันท่วม ปีตินี้มันมีลักษณะหลายอย่างตัวเล็กเล็กก็มี รู้สึกตัวเองใหญ่ๆเต็มกดก็มี รู้สึกตัวโยก ห่วยหันใจค่อยๆโยกโยกซอยมันบัดนี้ไปกันใหญ่ได้บาดเนี่ย ตัวโยกตัวคอนน้ำตาไหล ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวที่มันดีที่สุด ตัวเย็นเย็นแผ่ไปแม้ในกระดูกก็เย็นในหัวในขมองเย็น ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนตอนตนเอง ตัวเย็นๆตัวนี้คางสั่นงับงับตื่นมานี่ก็เหมือน กับไม่เคยนอนเลยจำใส นี่แผ่อย่างนี้พารณาอย่างนี้ เป็นไปเพื่อบาทฐานที่จะสูงขึ้นไปสู่วิปัสสนามาทำความรู้จักอันนี้ แต่อีกตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือตัวเบาๆนั่งไปนั่งมาเมื่อกายลำงับลงไป ลงไปมีความสุขลำงับจริงๆ ทีนี้พอออกมารู้สึกเบาบางทีออกออกมาก่อนเลย ยังไม่ลงไปสู่ อัปปนาสมาธิ ปีติขึ้นมาท่วมก่อน เบาเหมือนตนเองนี่จะลอยขึ้นไปที่ไหนเอามือคำดินหา อันเบาๆนี่เป็นบ้าเป็นของคอยเลยนี่ สมัยอาตมาทำความเพียรเดินจงกรมเดินไปเดินมา เนี่ยพอหนึ่งยางไปยางมากุฏิบ่ไกลกันไปได้เต้นขยงโค้งเค้งขึ้นมาเอ้า เพิ่นนี่สิเล่นมวยจีนเด้อบ่บาดเนี่ย เต้นขยงโค้งเค้งกันโดนเติมยางมาหาเฮาไป ไปน้ำกันบ่แล้ววะ ไปเสแล้วคนหน่อยก็หอแล้ววะ ห่วย <laughs> ซึ่งบ่แฝกเวลาแท้เพิ่นดีว่าโอ้ยนี่มนต์รถเด้อคนหน่อยบ่ไปน้ำเด้อหอบ่เป็นวะ ไผไว้ไผไว้ไปขึ้นไปกุฏิโดนเติมดังบะเลงเค้งข้างบึ้มหลอด เพิ่นหอแนวใดบุญนี่หอจากทั้งกุฏิลงตะลัง หามก็ลงพยาบาลเกือบหัวเขาหมอกบ้าหลุด อันมันเบาๆนี่มันเหมือนจะเหาะได้มันมันลอยตัวไปนั่นตัวนี้จงระวังให้ดี ท่านจึงบอกว่าปีติปฏิสังเวทีอสปสสามีติสิกติในหนังสือที่ เราเอามาสวดกัน มีสติอยู่หายใจออกหายใจเข้ารู้ อยู่พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ ปีติตัวนี้มันจะไปปรุงแต่ง ให้เกิดความสุขอย่างใหญ่หลวงเรียกว่าสุขเวทนา เวทนาตัวนี้จะปรุงต่อไปเป็นตัณหาอีกนะเป็นภวะตัณหาอีกนะ เพราะนั้นเมื่อเรารู้จักปีติอยู่ความสุขก็ซ้อนอยู่ในตัวมันนั้นพอใจเอิบอิ่มบ่อ่อนซ้อนหัวไผ่ ไผ่จะมีเงินเป็น กือล้านก็บ่ได้อ่อนซ้อนเด้ ขันไปฮอดบ่หันอ่อนซ้อนเฮานี่เขาเฮ็ดบ่ได้คือเฮาคนบ่เด้ เห็นคนมาเนี่ยก็อยากโบกมือไล่ยังมาใกล้มันสิกวนข่อย ตัวนี้ต้องดู ต่อมาก็ดูความสุข ดูความสุขนี่ดูทำไม มันจะคิด มันจะคิดดีเรียกว่ากุศลสังกัปปะ ความคิดมันจะปรุงไปทางดีๆหลังจากความสุขจึงมีคำว่าจิตตสังขารังปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะจิตสังขาร เมื่อตนเองมีความสุขมีความสงบแล้วเนี่ย คิดนะ คิดดี ดีอยากให้พ่อดีอยากให้แม่ดีอยากให้ลูกดีอยากให้ผัวดีอยากให้เมียดีให้พระดีอยากให้เณรดี อยากให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยากให้รัฐมนตรีมีศีลมีธรรมอยากไปเทศให้ประธานาธิบดีบิลคลินตันฟังไปผู้ใด เพิ่นปรุงมาแก่ๆกันได้บาดเนี่ย รีบรู้มันเร็วๆรู้ปั๊บมันหยุด มันคิดอีกรู้อีกมันหยุด ตรงนี้เรียกฟันกันเลย เรียกว่าตัดขาดเป็นท่อนเป็นท่อนเหมือนเช็คเมนเช็คเมนเช็คเมน เมื่อรู้เขาจะจันจะเห็นเหมือนเราเอาเอาเอามีดฟันไส้เดือนผู้ใดเคยใส่เบ็ด คือเอาผ้าฟันขี้เดือนเนี่ยปกขาดทวนขาดทวนขาดทวนความคิดเกิดขึ้นรู้ปั๊บขาดปุ๊บ ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวคิดทั้งวันไม่เป็นเรื่อง อย่างนี้ มาที่หายใจเข้าพอมันคิดหยุดลมหายใจไปด้วยนี่มันคิด ความคิดหยุดหายใจต่อ จึงเรียกว่าจิตตสังขาลังปฏิสังเวทีอัสสะปสสามีติสิกติ ภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะจิตสังขารอยู่หายใจออกรู้พร้อมจิตสังขารอยู่หายใจเข้า หายใจออกไปแล้วมันคิดหยุดรู้มัน หยุดแม้กระทั่งลม ความคิดหยุดหายใจต่อ มันคิดอีกจะเข้าหยุดรู้มันซะก่อน ถ้าทำอย่างนี้ติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งความคิดโผล่ไม่ได้ ความคิดก็ดับลงเกิดเป็นความรำงับเรียกว่าจิตตสังขารังปัสสัมภยังจิตตสังขารัง ยังจิตสังขารให้รำงับมาถึงตรงนี้เดินทางมาครึ่งหนึ่ง จะรู้สึกตนเองมาโง่ เมื่อจิตสังขารรำงับแล้วบ่คิดได้บาดนี่ ไม่คิดอะไรเลยนั่งอยู่ทั้งวันโง่ แต่ฉลาดที่สุด เอาหนังสือมาให้อ่านนี่ไม่อ่านเลยโยนทิ้ง อ่านไม่ได้ ถ้าถึงตรงนี้จับหนังสือมาดูนี่หัวมองล็อกเป๊ะ เย็นอย่าเยียบอยู่เนี่ยตัวหนังสือลาย ไม่อ่านไปเลยอนาคตไม่ไปอดีตไม่ไปจะอยู่เฉยรำงับไปหมดเลยจิตสังขาร สัญญาก็สลัดทิ้ง อัตถิอิมัสสะสัญญาคตัสสะอุตริงนิสรนันติ มีอยู่นะที่จิตนี้จะสลัดสังขารอันเป็น สลัดสัญญาอันเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีอยู่ ไปถึงตรงนั้นลืมหลังลืมหน้าเลยอยู่แต่กับปัจจุบันหนังสือก็ไม่อ่านอ่านไม่ได้ ถ้าไปสอบ เตรียมตัวตกไว้เลยตั้งแต่ยังไม่สอบ ลืมขังหอนนโมผลเอาขอขังมาหอย แต่ว่าปัจจุบันนี้จะรู้ทุกขณะจิตที่มันเคลื่อนไหวใจ ถ้ามาถึงตรงนี้มันก็เพลินไม่ค่อยอยากจะสนใจใครนะ กินข้าวก็พอดี นอนก็พอดีมันเกิดความพอดีของมันไปหมด นั่งอยู่เหมือนนั่งเล่นเดี๋ยวเดียวค่ำแล้ว ความเจ็บความปวดทางกายไม่ไม่มีความรู้สึก เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อเช้าวันนี้มาถึงตอนบ่ายนี่เหมือนยี่สิบปี มันไม่ได้เอามาคิดอะไร มันเป็นมันเอง บางทีมันก็อยู่นานเป็นเดือน มีแต่เย็นอยู่ในขมองแล้วก็เฉย แต่อย่าลืมนะไม่ใช่กิเลสตายหมดนะ จิตสังขารมันรำงับเฉยๆนะ แต่มันขึ้นมาอีกวันเจ้าจะเอามันอยู่บ่อีพ่อใหญ่ วันนี้เนี่ยผู้ลางคนเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพระอรหันต์หน่อยเพิ่นได้เด้นี่ ยังยังอีกไกลแต่มันสลบลงไปเซามีแหง ถ้าเบิ่งว่ามันสิบายหัวเจ้าอีกปานนี่ มาทางหลังมาในขี่คอปั๊บมากอกเถิกหัวไปพร้อมมันเนี่ยเอาบ่อยู่ได้ เพราะนั้นจึงต้องรู้เข้าไปในตัวจิต หมวดต่อไปจะว่าจิตตปฏิสังเวทีเรายังไม่สวดมืออื่นเศร้าซะก่อน วันนี้ล่วงเลยมานานแล้วเนี่ยขอใช้นี่หน่อย ตอบปัญหานิดหนึ่งก็จะจบลงมันมันดึกแล้วหวังว่าท่านทั้งหลายพอจะจับเค้าโครงเป็น structure เป็นโครงสร้างได้ การนมัสการท่านอาจารย์ ผู้เป็นดวงประทีปของปวงชนกับผมมีความข้องใจในเรื่องสมาธิ จึงอยากจะเรียนถามท่านพระอาจารย์ดังนี้ เมื่อผมบวชพรรษาสองกับผมได้นั่งสมาธิจนได้จิตเป็นเอก ผมทำอยู่ประมาณสองสามครั้ง ช่วงนั้นมีความสุขมากแน่นอน ถ้าจิตเป็นเอกแล้วมันจะรู้เองว่ามีความสุขอย่างมากแต่มันหายเป็นนะ ใหม่ๆนี่แหละพบง่ายถ้ายังไม่เคยทำ เพราะมันไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน แต่ถ้าเห็นแล้วมันหายนี่ยากยากที่มันจะคืนมา เพราะมันไปรอคอยซะก่อน ผมทำอยู่ได้ประมาณสองสามครั้งช่วงนั้นมีความสุขมาก ต่อแต่นั้นผมได้คลุกคลีอยู่กับการสร้างกุฏิ ไปเลยทีนี้ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าอัปโทโหติอปกิจโจ มีกิจน้อยมีธุระน้อยนั่นคือ factor ของมัน ถ้ามันพบอันนี้แล้วรีบเร่งเลย ทำไปก่อนอันอื่นเอาไว้กิจอันนี้ยิ่งกว่ากิจอย่างอื่น ต่อจากนั้นผมคลุกคลีอยู่กับการสร้างกุฏิจากนั้นสมาธิแบบที่เคยทำนั้นมันทำไม่ได้อีกเหมือนเดิม ผมพยายามทำอยู่อีกประมาณสี่ปี แต่ก็ไม่พบสมาธิแบบนั้นอีกเลยอยากทราบว่ากระผมจะทำอย่างไร ขอท่านพระอาจารย์ช่วยให้แสงสว่างแก่ผมด้วย ขออนุโมทนานี่เนี่ยมันมีอยู่นะ มีคนรู้มีคนเห็นเอกาทิภาโวเอกาทิภาวาคโต จิตไปสู่ภาวะอันเอกอันเดียวเนี่ยแต่มันก็หายได้มันเป็นกุปธรรม ไม่เป็นไรไม่ได้ซื้อเป็นของสาธารณะ ทุกคนสามารถค้นพบค้นเห็นเข้าถึงได้เป็นวิหารธรรม เมื่อใดเรายังอยากให้มันเป็นอยู่มันยังไม่เป็น ทำไปอย่างนี้แหละดูลมหายใจไปดังกล่าวมาเนี่ย จนมันลืมอยากเป็นนั่นนะ มันจะมีอยู่สมัยหนึ่งที่มันลืมความอยากอยากให้มันเป็น เดี๋ยวมันจะเป็นเองโดยเราไม่รู้สึกตัวทีหลังก็จะรู้จะจำทางมันได้อันนี้มันเป็นครั้งแรกสองครั้งสามครั้งเนี่ยไม่สังเกตจำไม่ได้ตอนนี้มันมาติดอยู่ตรงที่อยากให้มันเป็น คือกันกับอยากนอนหลับนะ แห้งอยากหลับแห้งบ่หลับ บ่อยากหลับเด้สิอ่านหนังสือไปสอบว่าซั่น เอาจักตีหนึ่งจังหลับว่าซั่นบ่ทันพอสามทุ่ม หนังสือหล่นใส่เอิกแหละคันไม่นอนอ่านก็ได้ ฮอดบ่บอกเฮาซ้ำหลับก็เด้อมันบ่ว่า สมาธิก็เหมือนกันถ้าเรายังอยากอยู่มันก็ยังไม่เป็นแต่พยายามอยู่ไม่หยุดอีกต่อไปความอยากจะจางลง แล้วสิ่งนี้ก็จะปรากฏขึ้น โอ้นี่ตัวเล็กจังเลย สงสัยเกี่ยวกับการให้ทาน การที่เราทานเป็นแสนเป็นล้านไม่ได้บุญเท่ากับเรารักษาศีลทำสมาธินั้น ไม่ทราบว่าทำสมาธิระดับไหนได้บุญมากกว่าทานเป็นแสนเป็นล้าน และสมาธินั้นมีอาการอย่างไร เราพูดกันมาจนเหนื่อยเรื่องสมาธินะ อาการอย่างไรก็ดังที่เราสวดมานั่นแหละถ้าเข้าถึง ปัจจันปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติญาณที่รู้เฉพาะตัวห้าประการของสมาธิสมาธิมันเกิดขึ้นเองถ้ามันเกิดอันเดียวอันสี่อันตามหลังมาแล้วจะรู้เองว่าสมาธิระดับนั้นแหละที่ทานเป็นแสนเป็นล้านเป็นกบเป็นกือซื้อเอาไม่ได้ ทานมากๆยังไม่พบความสุขถ้าใครมาบอกว่าโง่เอาเงินไปทิ้งเปล่าๆไม่เห็นได้อะไรอาจจะโกรธเขาขึ้นมาอาจจะทุกข์ แต่ถ้าสมาธินี้เข้าถึงเอกาทิภาวาเข้าถึงภาวะอันเอกคนอื่นมาว่าโง่ก็ยิ้มสงสารเขาอีกเพราะเราดื่มด่ำซึมซาบสิ่งเหล่านี้อยู่ไม่สามารถหยิบยื่นโชว์ให้ใครดูได้ เพราะฉะนั้น สมาธิระดับนี้แหละจงพยายามเถิดแล้วก็จะรู้เอง การที่เรารักษาศีลทำสมาธิดูลมหายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้ทุกลมหายใจเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจะได้บุญมากกว่าทานขนาดไหนหรือได้มากกว่าทานเป็นแสนเป็นล้านไหน อันนี้ เราจะกำหนดไม่ได้ว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจะต้องเข้าใจว่าอัปปมานังนิปปกาปฏิสตา เจริญมีปัญญารักษาตนเจริญมีสติเจริญสมาธิหามานไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงยี่สิบนาทีสามสิบนาทีทำจน ตลอดขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำจนมากลายเป็นวิหารธรรม ก็หาประมาณไม่ได้อานิสงส์ของมันเปรียบเทียบกับทานแล้วเพราะการเจริญสมาธิภาวนานี้คือทานอยู่ในตัว คือศีลอยู่ในตัวเอาตัวมาทานห้านาที เดี๋ยวนี้กำลังเอาตัวกูของกูเอาความสะดวกสบายมานั่งทานอยู่นี่เกือบจะ ถึงเจ็ดวันแล้วจะหอดทำบ่จักหรือว่าสิหอบเมื่อมืออื่นมือนี่ก็บ่ฮู้ไป เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นทานอยู่ในตัวแต่เราไม่รู้จักมันแล้วนะมันยิ่งกว่าทานใด มันจึงเป็นเรื่องยากคนจึงไม่อยากทำส่วนทานทางวัตถุนั้นมองมันมองเห็นมีสิ่งให้ก็ให้ได้ สมาธินี่มีสิ่งให้แต่เราให้ไม่ได้ พระที่ต้องปาราชิกแล้วมีโอกาสเป็นพระอรหันต์ไหมและหญิงที่ทำให้พระต้องปาราชิกถ้าปฏิบัติธรรมมีโอกาสเป็นพระอรหันต์ไหม พวกที่ต้องปาราชิกนี้ท่านพูดว่าเป็นความตายเป็นความตายในธรรมวินัย ถ้าพระ ไม่มีโอกาสเลยในขณะนี้ ถ้าทำไปจิตจะไปลงไปสู่ความสงบจะไปพบอันก่อนเหมือนไปไปหากองไฟ มีคนหนึ่งมาอยู่กับผมนี่ เคยบวชอยู่วัดหนึ่งที่ดังมากในประเทศไทย ดังที่สุดผมไม่ขอเอ่ยนาม มาเห็นที่นี่ได้ฟังเทศน์เลื่อมใสมาขอบวชผมไม่ให้บวชผมให้เป็นนาค ใช้อะไรทำอะไรยอมหมดทุกอย่างขอได้บวช สุดท้ายเห็นว่าเป็นคนเก่าเคยบวชมาหลายปี ผมก็เลยให้บวช บวชก็พากันทำสมาธิอย่างนี้ตามที่เราทำในตีหนึ่งตีสองก็ลุกมา แกบุกอย่าง หนักเลยอดอาหารถึงสิบแปดวันทำความเพียรไป เสร็จแล้วก็ไปต้องนั่งกุมขมับร้องไห้ ผมก็ไปสอนไปปลอบ ก็มีกำลังใจว่าไม่สึกเป็นตายยังไงก็ไม่สึกร้องไห้ผมก็บอกว่า เราออกบวชด้วยศรัทธา ถูกกิเลสตัณหาบีบคั้น จนร้องไห้น้ำตาไหลหนองหน้า ก็ไม่ยอมสละเพศอันสูงสู่เพศอันต่ำเรากล่าวว่าเป็นยอดนักรบในธรรมวินัย อัสสุมุโข โรทันติพรหมจริยังจรถะ เธอประพฤติพรหมจรรย์ทั้งๆที่น้ำตาหนองหน้า ไม่ยอมกลับเปลี่ยนจากเพศอันสูงสู่เพศอันต่ำแกก็บอกมีกำลังใจทั้งร้องไห้ดีผมก็บ่สึกแล้วว่าให้เว่อเว่อไป ก็ใส่เข้าไปอีกบุกอย่างหนักเลย หลายวันไปไปไปแอบดูว่าจะไปสอน เอามือกุมขมับนั่งร้องไห้ ผมก็กลับคืนมาไม่ไม่ไม่ไปหาดูแกจะทำอย่างไร ต่อมาแกเดินมาสารภาพเองผมไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ผมบวช แต่ก่อนผมไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอาบัติปาราชิกอย่างนั้น แต่ไม่ใช่เป็นบวชสมัยก่อนไม่ใช่เป็นพระฝ่ายฝ่ายโบราณไม่ใช่เป็นพระแบบมหานิกาย เป็นพระนิกายใหม่คือคือนิกายธรรมยุทธ์นั้นเป็นนิกายใหม่มันก็เล่าผมไม่ถาม ทำไมต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นผมก็ไม่ทำเอาละพอแล้วคุณไม่ต้องเล่านะ คุณสึกแล้วเดี๋ยวนี้คุณสึกซะแกก็สึก มันไปไม่ได้นะครับ ถ้าบวชอยู่ถ้าสึกมีโอกาส ถ้าสึกมีโอกาส ทำความเพียรไปชาตินี้มีโอกาสเจริญในกัลยาณธรรมต่อไป ต่อไปพบหน้าชาติหน้าต่อไปก็ค่อยชำระไปหมดไปได้พระเทวทัต เดี๋ยวนี้ จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่ออธิสระ ปัจเจกพุทธเจ้า พญามารสวัสดีเดี๋ยวนี้ต่อมาจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง มีชื่อว่า พุทธธรรมสามี เพราะนั้นเมื่อต้องอาบัติปาราชิกนี้เป็นพระเนี่ยก้าวหน้าไม่ได้เลย เหมือนตาลยอดด้วนเหมือนหินที่แตกแล้วเหมือนคนคอขาดแล้วเอาไปต่อคืนไม่ได้ เมื่อสามปีที่ผ่านมา มีพระองค์หนึ่งมาหาผม แต่บังเอิญว่ามันประหลาดหน่อยผมนั่งฝัน วันนั้นตอนเช้าผมนั่งสมาธิไปผมฝันประหลาดฝันไม่เป็นมงคล ผมฝันเห็นพระเนี่ยทำบัตรสีบัตรเถลิงกับนางสุนัข มีพระสามองค์ พากันทำบัตรสีบัตรเถลิงกับนางสุนัขแต่องค์ที่สี่ไปกับเขาแล้วถอยไม่ออก ผมฝันไม่เป็นมงคลเอ๊ะทำไมเราฝันอย่างนี้นะ ผมนั่งหลับผมเหนื่อย ตื่นมาก็ยังนั่งอยู่ทำไมฝันอย่างนี้ พอสายมามีรถสามล้อเข้ามามีพระมาด้วยกันสามองค์ มากราบ มาฝากว่าพระองค์นี้ท่านต้องการปฏิบัติธรรมอีกสององค์ก็กลับไป มาจากลพบุรีมาจากเพชรบูรณ์เนี่ย คุยกันไปกันมาผมบอกว่าอยู่ที่นี่ต้องอยู่ตามมีตามเกิดนะกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลือกไม่ได้อาหารพื้นบ้านตามมีตามเกิดไม่สะดวกนะท่านมาจากภาคกลางท่านบอกยังไงก็ได้ผมบวชมาผมพร้อมผมศรัทธาผมอยากปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ผมบวชเป็นพรรษาผมยังไม่ได้เคยปฏิบัติธรรมเลยเออถ้าอย่างนั้นก็ไหวนะ พูดไปพูดมาผมดูหน้าผมจำได้ไอ้ที่ผมฝันเห็นเนี่ย เอ๊นี่เราฝันเห็นเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็เลยถามว่า นี่คุณ คุณพูดจริงๆนะอย่าโกหกผมนะ ผมจะถามคุณคุณเคยต้องอาบัติชั่วหยาบไหมอย่าโกหกผมนะ ท่านหยุดอึ้งน้ำตาหยาด ไหลออกสองข้างน้ำตาไหล แล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเหมือนที่ผมฝันนั่นแหละ เขาก็บอกว่าสึกซะ สึกได้ไวเท่าไหร่ยิ่งดีผมไม่มีกางเกงบอกเดี๋ยวผมหาให้ ก็หากางเกงขาวให้แกก็สึก วันนั้นแหละ สึกแล้วก็อยู่นี่จนผมยาว ช่วยงานตามวัดตามวาตีละครั้งแกก็มานั่งสมาธิ หน้าตาก็แจ่มใสขึ้นจนผมยาวแล้วผมก็เอาสตางค์ให้ไปซื้อกางเกงไปไปบ้านได้ไปไหนก็ได้ไปทำงานทำการนะ ถ้าอยากปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติไปแต่บวชเนี่ยคุณอาภัพ ส่วนผู้หญิงก็เหมือนกันที่ทำให้พระต้องอาบัติปาราชิก ยิ่งว่ามีศีลนี่คือผีตายบ่ทันเน่าด้วงหักลักดันขอเคี้ยวหล่วนตั้งแต่ใบ ควรได้ลงเมื่อแฝงฝันอเวจีหมอใหญ่ยั่งแต่โค้งสากหายกาแห่งหูโค้ง ทั้งพระทั้งหญิงเหล่านั้นเหมือนซากผี คนที่ไปคบ อยู่กับคนเหล่านี้ก็เหมือนกาเหมือนแรง โหโครงร่างของซากผีเน่า ผ่านไปมันคือถามดูแท้แล้วมันเนี่ยมันเด็กแล้ว โทษเพิ่นได้ถามประหลาดไว้บัดนี้ อีกนานไหมจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม จะเกิดขึ้นเพราะเหตุใดจากลูกหลานลานธรรม บ่แม่นมันเกิดอยู่คู่เมืองจะบ่ บ่เกิดง่ายๆแต่ไว้เฮาอยู่ในศีลในธรรม อ้าวทีนี้คงจะเป็นจดหมายสุดท้าย โอ้ยพอใหญ่หรือไม่ใหญ่น้อบาทเนี่ยตัวหนังสือ คักขนาดเวกกราบเลื่อนแล้ววะ <laughs> อ่านตามเพิ่นเขียน พระคุณท่านพระอาจารย์ อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมหมดทุกทุกพระองค์แม่ชี และครูบาเณรทุกพระองค์แสดงว่าคนบ้านนอกเหมือนอาตมา อุบาสก คำตันพรหมมหาชัย ปีติปลื้มใจดีใจมีสติเตือนใจจนน้ำตาไหลร้องไห้เพราะปลื้มใจขอให้พระอาจารย์ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองห่วย ว่าได้ถามตัวสันฟันนี่ ให้พรกันซื่อๆเนาะสาธุเออเจ้าก็เจริญเด้อ ขอให้มีอายุ สุขะพละเออให้เน คันว่าวันนะบ่ได้ได้ขี่ลายสมพอยนี่พ่อแล้วอย่าสูงงามกว่านี้ถอลังเธอมีภูมิมาหลงหมัก สว่างใจสบายใจอุบาสกคำตันพรหมมหาชัย อยู่บ้านโคกหลวง อยู่กระท่อมน้อยๆปลายนาเราอะ ยากจนทุกข์ยากจนดอกพอไง บ้านนาหนองไฮตำบลท่าทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร บ่จนดอกพอไง อะทะลิโทติตังอหุอโมคันตัสสะชีวิตัง บุคคลใดเป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้มีศีลเลื่อมใสในพระสงฆ์เห็นธรรมะอันซื่อตรง ซื่อตรงต่อธรรมที่คำสั่งสอนพระพุทธเจ้า พอกพูนอยู่ซึ่งความศรัทธาพอกพูนซึ่งศีล พระพุทธเจ้าว่าอัฏฐลิโทติตังอหุอโมคันตัสสะชีวิตัง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวเรียกเขาว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน ชีวิตไม่ว่างเปล่าบ่จนดอกพอไง กระท่อมหลังน้อยๆปลายนานั้นเป็นที่อยู่ของกาย แต่ใจเรามีวิหารธรรมหลังใหญ่มีสมาธิมีปีติหล่อเลี้ยง นั่นเป็นวิหารธรรมบ่เป็นคนทุกข์คนยาก มีสติมีวิเวกหล่อเลี้ยงอยู่ที่ใดหนใดก็สิ้นทุกข์ จะอยู่ไหนก็มีสุขพินโยสโมสร จะอยู่หุบเขากลางป่าพงหรือดงดอนก็สุขกว่าคลองนครถิ่นใดๆเอาละเนาะสมควรแก่เวลา ขอยุติลงขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม จงบังเกิดมีแด่เพื่อนสหธรรมิกญาติโยมพุทธบริษัท ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทั้งหลายจงเป็นผู้ได้มีส่วนได้รู้ได้เห็น อริยสัจธรรมอันจะนำตนออกเสียจากทุกข์ด้วยอำนาจแห่งบุญญาบารมีสติปัญญาของตนตนโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกองค์เทอญ